ร่วมถกร่วมซักโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล จากอ้วยอันโอสถบรรเทาอาการเจ็บคอ รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาในช่วงนี้มาคุยกันเรื่องของค่ารถแท็กซี่อาจารย์ครับภายในเดือนมกราคมนี้นะครับก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีการปรับขึ้นค่าโดยสารรถแท็กซี่มิเตอร์ตามที่เคยตกลงกันไว้ตั้งแต่ปีนู้น
ค่ะ
นะว่าจะขึ้นระยะที่2ให้เขารอบที่2นะครับอีก 5% ภายในปีนี้แต่ทีนี้ทางรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณออมสินชีวพฤกษ์เนี่ยก็จะจัดการในเรื่องของรถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่ในสนามบินทั้ง2สนามบินทั้งดอนเมืองกับ
ค่ะ
สุวรรณภูมิก่อนเพราะที่นี่อาจารย์ก็ทราบมันจะมีค่าอะไร surcharge ค่าเรียกเก็บพิเศษใช่ไหม
ทำไมต้องไปเก็บล่ะ
ก็เขารออยู่นานไงก็ต้องให้เขาตรงนี้เราก็รู้กันนะฮะซึ่ง
ก็ไม่ต้องรอสิจะไปไหนก็ไปพอเวลาเครื่องบินลงก็มา ค่าเช่าสนามบินน่ะไอ้พวกโควต้าหัวคิวนั่นแหละมันทำให้มี surcharge
Surcharge ต้องมีอาจารย์ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเห็นด้วยว่าจะให้เขาปรับขึ้นค่า surcharge จากเที่ยวละ50 บาทต่อคันเป็น75 บาทต่อคันได้ถ้าเป็นรถแท็กซี่ขนาดใหญ่หรือว่ารถแวนก็จะมีค่า surcharge นะปรับจากเที่ยวละ50เป็น95 บาทต่อคันทางรัฐมนตรีทางกระทรวงคมนาคมก็ใช่จะทำตามที่แท็กซี่ต้องการหมดทุกอย่างไม่ใช่เพราะเขาต้องการถึงขนาดจะให้จัดทำมิเตอร์ค่าโดยสารเนี่ยแยกต่างหากจากมิเตอร์แท็กซี่ที่วิ่งทั่วๆไปนอกสนามบินอาจารย์นึกออกไหม
ก็แสดงว่าอีรถคันนี้ถ้าติดมิเตอร์สนามบินก็ต้องรับได้แต่ผู้โดยสารที่สนามบินเท่านั้น
ใช่
และมันมีความแน่นอนไหมคะ
ก็นั่นไงอันนี้ข้อนี้ทางกระทรวงคมนาคมยังไม่อนุญาตเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคือเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้ถ้าเกิดรถแท็กซี่มิเตอร์ค่าสนามบินซึ่งมันจะต้องแพงกว่าเนี่ยไปวิ่งทั่วไปเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูนะมีนโยบายเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีพวกที่ติดมิเตอร์แท็กซี่ก็ไปหากินขับรถข้างถนนไม่ได้สนามบินไม่ได้ทีนี้ก็ต้องถือป้ายเอามิเตอร์มาเฟี้ยงใส่สนามบินกันหรอก เดียนรู้เลยเดียนคงต้องหลบหัวล้างข้างแตกแน่เลยค่ะ
นี่ฮะแล้วก็ยังมีขอนะฮะคือแท็กซี่เขาขอยิบย่อยมากนะเขาขอ เนี่ยฮะข้อเสนอในการขอใช้ค่าโดยสารแบบเหมาโดยไม่กดมิเตอร์ก็มีนะฮะ
อันนี้ไม่ดีแน่เลยค่ะเพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานเหมา
อันนี้ไม่ดี ถูกต้องฮะ
ไปบ้านเดียนบางคันบอก500บางคันบอก300แล้วเดียนเอาอะไรมาเชื่อถือได้คะไม่ยืนต่อรองกันนานหรอคะ
โอ้ยไปบ้านอาจารย์300 500ก็ถูกไปต้องเป็นพันเนี่ยบ้านอาจารย์ไกล
ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วไงต่อ
อันนี้ไม่ยอม แยกมิเตอร์ไม่ยอมแล้วก็ให้เรียกเก็บค่าโดยสารแบบเหมาอันนี้ไม่ยอมอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันไม่มีมาตรฐานมาตรฐานมันตามของผู้โดยสารไอ้ตามโชเฟอร์ไม่ได้
คุณกนกคะ เรียนอยากถามคุณนะคะอันนี้เป็นความการเรียกร้องจากผู้ประกอบการแท็กซี่จริงหรือเปล่าเรียนกลัวว่าจะมีการสร้างเรื่องเพื่อจะให้แท็กซี่เขาได้เงินค่ามิเตอร์สูงมีรายได้ดีคือประมาณว่าอยากช่วยแท็กซี่
ทำไม
แต่เดียนคิดว่ามันเป็นดาบสองคมนะคะถ้าแท็กซี่ราคาแพงขึ้น
แล้ว
แล้วคนก็แห่กันไปใช้บริการรถอย่างอื่นหมดแท็กซี่ก็จนกรอบสิคะเดียนว่าสตาร์ท35 บาทกับรถทั่วๆไปเดียนก็ว่ามันก็ยังสูงนะคะแล้วนี่ถ้าเป็นรถสำหรับรถแวนและรถที่ airport ก็แพงกว่าเก่าอีกถ้าคุณจัดระเบียบดีๆให้รถแท็กซี่ทั่วไปก็มีสิทธิ์เข้าไปที่ airport ได้มันก็มาตรฐานเดียวกันตลอดไหมล่ะคะจะเป็น airport เป็นที่ไหนเดียนอยากให้เหมือนกันหมดและบริการดีๆนะคะ
ก็เขาจะจัดแท็กซี่ให้แบบมีมาตรฐานไงแท็กซี่ airport กับแท็กซี่ภายนอกไม่ปะปนกัน
เดียนอยากให้แท็กซี่ก็คือแท็กซี่ทั้งประเทศไม่ต้องมีแท็กซี่
ไม่ต้องแบ่ง
airport แท็กซี่ขนส่งอันนี้แท็กซี่ตลาดสดเราจะบ้าป่ะละเดียนไม่คอยแหงนดูป้ายดูสีปวดกระบาลเหรอคะ
อาจารย์อยากให้เป็นอย่างนั้น
มาตรฐานเดียวได้ไหมคะมิเตอร์เดียวกันคนขับถูกอบรมมาเหมือนกัน
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะขับแท็กซี่ธรรมดาเราก็รับนักท่องเที่ยวได้
อืม
เราขับแท็กซี่รับคนไปส่งเราก็เข้า airport ได้
อืม
แล้วเราก็รับคนจากใน airport ออกมาข้างนอกได้ด้วยเดียนเห็นใจคนขับแท็กซี่อะค่ะคุณกนกคนส่วนใหญ่จะเป็นคนมีรายได้น้อยหรืออาจจะตกงานเสร็จแล้วก็มือขายังดีแล้วมีใบขับขี่เขาก็ไปอบรมนิดหน่อยเขาก็มาขับแท็กซี่เช่ารายวันนะคุณกนกคะ
อืม อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่
statement รับรองก็ไม่มีนะคะประกันสังคมก็ไม่มีดูแลตัวเองกับเงินรายวันนะคะบางวันไม่มีเงินเหลือกับให้ลูกให้เมียเลยจะทำยังไงคะ
อืม ใช่ใช่
รัฐบาลก็ไม่เคยมาใส่ใจกับพวกอาชีพอิสระ
อืม
SME ก็ไม่เคยมาดูนะคะพวกนี้
อืมอืม
เรียนคิดว่าเราควรจะใส่ใจกับเขาถ้าเขากินดีอยู่ดีมีมาตรฐานของชีวิตที่ดูมั่นคงไม่ต้องหรูหราฟุ่มเฟือยแต่เขาอยู่ได้ไม่สั่นคลอนเรียนว่าทุกอย่างเขายินดีปฏิบัติตามค่ะ
ก็นี่ไงฮะรัฐบาลจะให้เขาขึ้นค่าโดยสารไงขึ้นค่า surcharge
การขึ้นค่าโดยสารมันไม่ใช่เป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพจะทำให้เขายิ่งไม่มีเงินหรือเปล่า
อาจารย์คิดว่าผู้โดยสารจะไม่นั่ง
พอแพงเสร็จก็ไม่เอาหรอกเดี๋ยวอีป้ายดำก็เข้าไปแฝงตัวรับกันเต็มไปหมดหรอก
มีโชเฟอร์บางคนก็คิดอย่างอาจารย์นะ
ฉันว่าไม่ควรนะ
อันนี้ไม่ได้โชเฟอร์ แท็กซี่สนามบินนะที่วิ่งข้างนอกเนี่ยเขาไม่อยากขึ้นมากๆ
ตกลงอยากให้แท็กซี่เนี่ยมีรายได้ดีขึ้นหรือสนามบินจะเก็บค่า surcharge คะ
ค่า surcharge แท็กซี่ได้
แท็กซี่ได้กี่บาทไปสำรวจใหม่สิกนก
โอ้โหนี่เป็นปากเป็นเสียงแท็กซี่อย่างดีเลย
ใช่สิแฟนเก่าฉันขับแท็กซี่
<laughs> แฟนเก่าหรือสามีเก่า
เดียนไม่ชอบค่ะเดียนสงสารทุกอาชีพค่ะยังไงก็ตามเพิ่มความละเอียดนิดนึงนะคะเดียนเป็นกังวลค่ะ
ขอให้ผลประโยชน์เนี่ยได้กับโชเฟอร์จริงๆ
ใช่ค่ะแล้วพวกเราคนนั่งแท็กซี่จะได้บริการที่ดีๆค่ะ
คนขับจริงๆ เอาละฮะเข้าใจนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
เรามาตอบคำถามกันบ้างวันนี้นะฮะ
ค่ะ
เราพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นปากเป็นเสียงเสียงดังมากเลยวันเด็กกำลังจะมาถึงแล้วไม่มีเงินพอจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูก
เดียนนั่งทำขนมเค้กสุดชีวิตเลยเดียนเขียนรักหนูนะกนก
ผมอยากได้เฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวป้าจะเอาเค้กโปะหน้าเลยอีเด็กไม่รักดี